เป็นอะไร คือว่าเป็นยูทูบเบอร์คือว่ามาเกี่ยวข้าวลวนลวนอยู่นี่
เป็นยูทูบเบอร์แต่เดี๋ยวนี้ยาเป็นแล้วสาหนามนะ บ่ได้เฮ็ด ยูทูบ มาหลายเดือนแล้วได้
แต่ได้คือบ่เฮ็ด
มันบ่จักแนวสิเฮ็ดมันบ่มีกำลังใจวิวก็บ่มี แล้วมีทั้งผู้เจ็บผู้โซ่เวียงกะควงหนาพี่น้องคือสิล่ะเขาก็จะเกี่ยว ก็ได้บ่มีกำลังใจเฮ็ดหยังยังดีแต่สาหนามเกี่ยวเขาได้นี่บ่นอนอีหลีอยู่นะ
เด้อนั่นน่ะมาเกี่ยวข้าวแต่เช้าๆกับแม่เฒ่าทุทีเนาะ อ่า นี่ล่ะ บ่เพียงเดี๋ยวมา เดี๋ยวหน่อยไหม <laughs> ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน สบายดี
สบายดี
มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวอีกตามเคยพี่น้องเนาะ อืม ใกล้ที่แล้วแล้วป่วง หืมใกล้ที่แล้วแล้วบ่
สองสามมื้ออีกสองสามมื้อ
อีกสองสามมื้อ แล้วตัดกกได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้อัน แล้วขนเนาะ
แล้วก็บ่ได้แล้วเบิดยัง น่าปัญหาหกเจ็ดไห้เอ้ยจังสี่ สี่ไห้ปลายเด้เขาบ่สุกเขาเจ้านะ
จักดำใช่เฮ็ดหยังเนาะ ข้าเจ้านะดำใช่มันเคยเรียกเฮ็ดหยัง เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ยากหลายปีนี้เฮ็ดงานยากเนาะ เฮ็ดงานยากพ่อกระโช พ่อกระโซแล้วก็ ลูกหลานกันน้อยอยู่เฮือนน่ะ เลยเป็นเฮ็ดหน้ายากบัดนี้มันมีแต่เด็กน้อยเนาะ มีแต่เด็กน้อยลูกเฮาก็ผู้หนึ่งลูกอ้ายก็สองละน้อยๆหนึ่ง มันเลยคาเด็กน้อยแน่พี่น้องเนาะปู่ย่าก็ เราก็คือว่าแหละบ่หันจักคนย่าก็บ่หันปู่ก็บ่หัน เลยเฮ็ดให้ลำบากแน่ปีนี้มันลำบากสุดๆเลยเฮ็ดให้เห็นหน้าอยากเป้าอยากแล้วแน่แล้วก็หาคนมาเกี่ยวน้ำแน่หาจ้างคนแน่ จ้างคนก็จักว่าใดแล้วพี่น้องเลยเนาะเพื่อสิแล้วจ้างคนก็ของเกี่ยวแก๊บแก๊บ อ่าที่เถอะมีแต่ว่าสู้ต่อแล้วพี่น้องเป็นอะไรก็เป็นมีแต่ว่าต่อสู้ไปเรื่อยๆเมืองเบาลีหน้าปืออะไรพี่น้องเลยเนาะ ชาวน้ำดิ เมื่อยบ่ ฮะ ก็เป็นจึงเรื่องจึงลิงวะจัน มันผีเข้าอีกแล้ววะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปพี่น้องอยู่กลางทุ่งนาเลยมันนี่นะ จะให้เบิ่งบรรยากาศ อืม นี่เลย นี่เอาไปไปนี่ เฮ้ยข่อยนุ่งเสื้อก่อนข่อยนุ่งเสื้อก่อน
ไปขี่ก่อนเด้อค่ะ
ไปขี่กันได้ ไปเกี่ยวข้าว
ผู้ใดฟังเพลงครับ
ไม่ได้เชื่อนุ่งไปเฮ็ดงาน ไม่เชื่อว่ารีบนุ่งไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าลงทุกยากปากมองแห้งกันรอบนี้ เกี่ยวนี่นะช่วยใช้เกี่ยวนี่บ่ ไปปะนี่ไปได้ไหมที่นั่งท่านี่ใครจะไปนั่นกะ ไปท่ากันไป ไปได้ไหม มาผีเข่าได้ไป เมื่อย นั่งท่าสาน้ำก่อนพี่น้อง แต่ละมื้อเขาก็มาเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวก่อนแบบนั้นเก้าโมงสิบโมงเขาก็ยังได้เดินทางไปถ่ายคลิปป้าออด เนาะพี่น้อง สิเฮ็ดภารกิจป้าออดให้มันแล้วพี่น้องเนาะ เฮ็ดภารกิจให้มันแล้ว เกี่ยวกับป้าออดนี่แล้วแล้วก็โอเคบานนี่น่าจะ เพราะว่ามันเหลือตั้งแต่อันเฮือนครัวกับห้องน้ำป้าออดนี่ แล้วน่าจะปิดจ็อบแล้วก็น่าจะปิดจ็อบเลยเนาะพี่น้อง ในชำนั้นก็คือปิดจ็อบ นอนรับๆตื่นๆพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ็ดให้ตาปือแน่ หลายเรื่องสมองมีหลายเรื่องต้องคิดนะพี่น้อง อ่าติดเตอ เอาพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเรื่องอันนั่นเลยเรื่อง ไอ้เทิดเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะเรื่องที่ว่าเฮาบ่ให้เงินไอ้เทิดไอ้ใบบ่ให้เงินชาวใบนะ เฮาก็มีเหตุผลของเฮาเด้พี่น้องเนาะเงินน่ะสี่แสนแม่นบ่พี่น้องสี่แสนล่ะ ไอ้เทิดน่ะไปเฮ็ดงานผู้เดียวแล้วเอ้ยใบบ่ได้ไปเฮ็ดนำแล้วคันเฮาสิเอาเงินส่วนที่ไอ้เทิดเฮ็ดงานน่ะมาให้ชาวใบโลดนี่มันบ่ถูกต้องพี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะว่าเฮาต้องให้ผู้ที่เขาเฮ็ดงานเขาสิปันไผก็แล้วแต่เขาเขาสิไปซื้อหยังกินก็แล้วแต่เขา อันนี้น่ะ บางคนว่า ทีมงานนี่หาเงินให้คนแบบนี้ มันบ่แม่นว่าเฮาหาเงินให้เฮาหางานให้เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดคันเขาเฮ็ดงานให้เฮาแล้วเฮาก็ให้เงินเขา มันเป็นระบบลูกจ้างกับนายจ้างได้พี่น้องสรุปแล้ว เฮาสิไปแบ่งเงินเขาโลดไปแบ่งเงินเขาเองโดยโดยอันพลการว่าท่านซะ แบ่งให้เมีย เขาแบบนี้ก็คือแบ่งเงินไอ้เทิดให้ชาวใบนะ โดยที่บ่ได้บอกเล่าโดยที่เล่าบ่เต็มใจนี่มันบ่ถูกต้องได้พี่น้องเอ้ย เฮาให้เขาแล้ว ค่าจ้างเขาเนาะเฮาให้เขาแล้วเขาอยากปันก็เรื่องของเขาเขาบ่อยากปันก็เรื่องของเขาเฮาบ่มีสิทธิ์ที่ว่าไปให้เขา บ่มีสิทธิ์ที่ว่าสิไปเว้าว่าเขาบ่มีน้ำใจจังซั่นจังซี่ เงินชาวใบก็บ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่มื้ออันเบาลิเอาให้แสนหนึ่งอันนั้น เราขายจิหล่อก็ได้เป็นสองแสนละมื้อนั้นน่ะ รวมๆแล้วเงินเรา สิโทษแต่บ่าวเทิดผู้เดียวมันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ผัวกับเมียก็ซ้ำกันละจึงอยู่นำกันได้สิโทษแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวนั้นบ่ได้ดอก แต่ก็สิโทษแต่ชาวใบก็บ่ได้สิโทษแต่เทิดก็บ่ได้แล้วมันคนซ้ำกันละอยู่นำกันได้แล้ว มันเขาก็มีเทื่อปันเทื่อบ่แหละเงินนะพี่น้องเนาะมีเทื่อปันเทื่อบ่ ปันกันเงิน บางแต่ละคนก็ได้เงินไปก็คือว่าแหละเขาจะใช้อย่างก็แล้วแต่เขา พี่น้องเอ้ย มันเป็นเงินเขาเด้ เขาสิไปห้ามห้ามบ่ได้ว่าซั่นซะ เฮ้ยไปพี่น้องวันนี้ ไปบัดนี้ไป เอานี่ น้ำน่ะไปเอาก็ได้ก็สิเกี่ยวเด้อก็สิอุ้มเอาน้ำ น้ำแข็งไหมนี่ป่ะ
แล้วก็ที่โลน่ะร้ายเลยคะ จะจอดกันอยู่
เดี๋ยวมัน ช้ำกลัวมันแดงไพ่เนาะ ข้าวปลาแต้วคือโปแก่ถ้าตัวนี้ ข้าวอีช้างจ้ะ ข้าวแดงอะเนาะ ข้าวขาวเนาะพวก อืมไม่ยังอะนะเห็นไหม
งามกระปู
ใช้แค่เบิ้งเบิ้งยังขึ้นเขาจะใช้หูอ่ะ โอเค เอาไว้จี้เนาะ กระปูงามใหญ่นี่ ถึงเฮาสิบ่จัดการมันก็มันเบิดฤดูกาลมันมันก็ตายอยู่แล้วนะ เอางามมันมันก็ตายด้วยนะ เอ้าไผเทเบ็ดนี่พวกน่ะ ไม่บ่ ยังบ่ได้เห็นนะดะ มีถือบ่ ถือบ่ บ่เห็นถือบ่ มันบ่ถือใส่แบบนี้ฮะ เนาะ
ผู้ที่เกี่ยวพาไปพาไปเนาะ
เออบ่มีถือบ่แม่นไอ้โดบ่กำลังใส่บ่จ๊ะ
โดกอยู่เฮือนนี่คืออยู่
บ่เห็นตัวใดถือพอสิได้อันถ่ายเอาเนาะ
ค่ะย่างก็ให้งงแค่นั้นนี่ละ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเอาให้เรา เนี่ย
มีตัวถือเนี่ย
อืม
โอ้ย ใช่เสียเบ็ดถือได้นี่
เดี๋ยวจนปีเนาะ
ฮะ
เป็นจนปีนะ เดี๋ยวนี่นี่ละค่ะเลยค่ะไปไกล
แม่นมีกบถือเบ็ดแล้ววันนี้นี่ฮะนะ เอ๊ะ
แม่แน่ให้หน้าเฮานี่ครับ
เออ อ้าวบ่ถือบ่ถือครับ
ถอดผิดแม่
ฮะ เกี่ยวเกี่ยวแต่นี่ละเนาะ มันหน้าหมูที่เกี่ยวเข้ายัง
เกี่ยวให้นี่ละจะเกี่ยวให้ โงกมันสิแล้วเลยนะให้นะ ขายางคือไก่เหอะ ให้โงกก็งามเลยได้เกี่ยวติดขีดอยู่ ว่านี่
งามกว่าจะก้าวสิ
อืมงามตัวสุด
เฮ้ยเกี่ยวกันนะ ฮะ เป็นเกี่ยววางเบ็ด
ตอนออกรถไปเกี่ยวไปให้น้ำก็ ใส่เอาแกะแกะนะ
ข้างไว้
เดี๋ยวเขายังให้ก็ว่าให้ใหญ่อยู่แล้ว
พันมานี่แล้วเก้าให้ ก็โอเคแล้วก็ เก้าให้แล้วก็เลาะลงแม่นบ่เกี่ยวเลาะลงแบบนี้เนาะ สุดน้ำให้น้องยาวแล้ววะ
อืมให้พายกันแล้วได้
ก็อยากแล้วเกี่ยวแล้วแหละมากู้อย่างเดียวฮะ ก็จะ ก็จะคนเราได้ห้ามพวกคนเอาได้กันหล่นมาฮอดนะ หล่นมาฮอดย่านใดนะย่านนั้นเราหล่นมาฮอด เอาแต่ว่าเกี่ยวออกเลยเนาะ หมู่คนกันเนาะ ก็เห็นลุงสีหามานาว่ามือน่ะ
มาเป็นหมาแล้ว
เข้าแล้วบ่ฮั่นเข้าแล้วก็แดงบ่ได้เด้ ลุงสีหานะ เออปานนี้ปานนี้พ่อแม่นต้องเฮ็ดบุญ
เราเป็นร้านที่จะเห็นแล้ว
ธรรมดาเนาะคน มีแต่เวียกขวางหน้าเนาะ นะอีช่างอยู่ว่างละให้สองให้ดิบ่
ย่างไปอยู่มองนั้นแล้วนุ่มนี่
อยู่นี่นะเก้าให้นี่อยู่ดิ นาบ่ได้นาแถวเมืองบ่แถวนี่ น่าน่าจะเป็นนาแถวเมือง นาแถวเมืองปันให้ปันให้เลยปันขายนะ แต่นามูลเพิ่นเด้ เจ้าเชื่อบ่นาอัน นาอันนี้นะนี่ พวกเขา ลุงดมลุงเด็มเลย เขาเขาเลิ่ง เขานี่อะ เสื้อเดียวกันเบิดได้ปวงเลยหน้าปานออกจากกันเบิด แค่นะ ทั้งพุ่นกะหน้าเนี่ยปิกกับแม่นนี่ ปานออกจากกันเถ่าเล่ เถ่าเล่เถ่าล้าน ที่จริงนะเป็นเสื้อเดียวกันหมด ที่จริง ตัดได้เขาแต่ว่าตัดตอนเช้ามันจะเหนียวตัดตอนเช้า น้ำหมอมันลง ง่ายบ่ดีบ่อนใด งามอยู่เก่าให้นี่คือว่าแบบนี้ เนาะ เพราะว่าขั้นแถวห้วยไผ่นี่จ้างเพิ่นมาเกี่ยวนี่โอ้ย คนบ่ได้ เฒ่าแก่เนาะห้วยไผ่เนาะ คือได้เขตด้านเขานะ ตั้งแต่ห้าที่เจ้ามัน ลม เข้าอยู่นะเหยียบไป
ขากับเจียวกับเจียวปีกายเลย
เพราะลุงก็มันอาบยากเนาะ
เดี๋ยวของกำจะมันกำแบบไรเหรอ
มีป้าคนละทางกับเจ้าเนาะ เจ้าว่าใดเฮาสิถึงแต่เฮาสิกลับมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดม่วนคือเก่าได้เนาะ แต่เก่าน่ะเฮาม่วนกับมันได้มันจึงเป็นตะเบิ่งคลิป เดี๋ยวนี้เฮาบ่ม่วน แต่กี้น่ะม่วนได้เฮ็ดคลิปสิบวิวยี่สิบวิวก็ม่วน แต่ร้อยวิวเจ้าก็อ้างข่อยเลยนั่นพอได้เฮาร้อยแล้วเนาะแม่นบ่
บ่อยากปากเลย
เป็นเนี่ย จะเป็นเนี่ย
บ่อยากปากจริง
เป็นบ่ได้ปากได้เดี๋ยวนี้ เริ่มผีเข้าเดี๋ยวว่าจะเคย หรือบ่แม่นบ่
เป็นเมื่อยเป็นเมื่อย
ฮะ เมื่อยหัวใจดิ
คือนี่เขาก็นอนบ่หลับเลย
เป็นไงกันเนาะครับ
เขาคืดหันขึ้นนี่เขาก็นอนบ่หลับหรอล่ะ
คืออุ๊บสิ
คือไปหันขึ้นไปนี่ก็นอนบ่หลับแล้วบัดนี้
จะขึ้นอุ๊บสิ
เป็นโรคที่สอง
หัวใจ โรคหัวใจ
บ่แม่นเนาะว่าสิอยากคืดมันหากันหอเวลาคืดมันคืดแล้วมันก็นอนบ่หลับนะ มันคืดเองนะคะ คือเห็นปูเป็นนี่ก็คืดละนะ
ตัวแล้วติ
คือไปเบิดแล้วอยู่แบบไรต่อไปนะ ใช้ชีวิตแบบได้อยู่แบบได้สุดแล้ว
มันฟูอยู่นะ ก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาเลยล่ะ
มันบทธรรมดานี่แหละ ตื่นมาคำมาเคยมาเฮือนปู
นอนน้ำปู
พาอุ้มลูกมาเล่นน้ำปู เย็บไข่ได้ปูให้ปูเป็นผู้เบิ่งเวลาเป็นยังไม่ใช่อยากให้ เคยเห็นค่ะก็เห็นแต่จะสิอยู่จะใดนะ
แล้วสิท่าปัวอะไรเขาตลอดทั้งว่าสนะ
อ่าก็บ่ทาปัวก็อยากให้อยู่น้ำกันซื่อๆนี่แหละ
สิให้เรามีความลำบากหันจะว่าปู่ ถ้าปัวลูกหลานอยู่ฮะ หมดเวลาเรา ฮอดเด้อ
ก็บ่ว่าทาปัวก็ดอกดอกก็ให้อยู่น้ำกันเฮิงๆนี่ล่ะ
พอลูก พอลูกหลานใหญ่เนาะ
พ่อหมอถูกกันใหญ่แน่ก็ดอกใช่แล้ว
ยังบ่ได้แท้ในหมดทูได้จักสิบปีก็ใครเนาะ
มันจนมันสิบ่จื้อกำลังสี่ปีเหอะ พ่อมาหมาแม่ๆและ
เออทูเกิดมาท่านหาปื้นเท่าเนาะ ตัวเขายังไม่ได้รถทั้งเว็บไทยเด้ เขากำลังได้รถนั่นโคลาเอาลุงแต่เมื่อกี้ เห็นปะ หมดรู้หมดท่านครับ
แต่ยังตอนนั้นปืนเสียงกับขี่รถโคล่ามา โอ้ไทยเลย
น้ำ ไอ้ง่วงบ่ได้มีน้ำบ่
บ่นะ จะให้น้องแล้ว นี่แล้วจมจมอยู่แล้ว
อันนั้นเนาะ คอยว่าขั้นสมมุติว่าผู้ สมมุติว่าคนหน่อยซะบอกนี่ซะ เฮ็ดแต่หน้าตรงนี้ก็ได้คอยว่าเนาะ
อืม เลือกกินนี้เขามันเลยลอยป่ายพูด ลอยสิหาคนคน
สมมุติปีหน้าปีไหนบอสบ่เฮ็ดน้ำหา บ่เฮ็ดน้ำก็ว่าเฮ็ดแต่หน้าตรงนี้ก็ได้คอยว่า เถอะบอสเราเฮ็ดอยากเฮ็ดเวียกอื่นนะ จะว่าบ่
ก็ได้แล้ว
ตรงนี้นะมันก็สิบ่หนักปานใดตรงนี้หน้าตรงนั้นประเทศลายบ่ได้น้อยเนาะ
เออน้อยหน้าเป็น <coughs> ภาพดี
หน้าสี่เฮกตาร์
หน้าที่เฮ็ดตาค่ะ
ชาวไร่
เฮ็ดแต่เฮ็ดกูให้กูพันเพราะว่าได้ข่าวละร้อยเนี่ย ไอ้ทั้งหน้าบ่พอสี่ห้าสิบพอได้ข่าวร้อยปลายนะ
หน้าสามสิบปลาย มึงกว่าตัวนี้เก้าตัวนั้นเจ็ดหรือแปดตัวนั้นนะ
เจ็ดอืมก็เพิ่งสการ
แปดบ่ หรือเก้าคือกัน
เพิ่งสการเจ็ดไหม
เจ็ด
เจ็ดแหละบัดนี้
ลองกลาง
นับจะให้ที่เห็นลูกค้าให้น้องยาน่ะ แปดให้น่ะ
สามสิบปลายสี่สิบนะนาเนาะ เพราะว่าได้อยู่แล้วปีนี้ร้อยห้าสิบเพราะว่า
อ้าวมันคือไหลร้อยห้าสิบกูปีบ่เคยรีบเสือ
มันได้จังหวะ
งามบ่งามมันก็คือได้ปีนี้ให้งามกูให้แล้ว
ค่อยเล่าสู่เพิ่นฟังเพิ่นงึดได้บ่วงเลย เรามาสามสี่สิบให้ได้ร้อยห้าสิบ
บ่เสียติ
เนี่ย บ่หน้าทุ่งใหญ่นี่มันค่อนข้างจะอย่างงามได้
งามเพราะว่ามัน ดินมันเป็นดินทรายเลยสำคัญ
หน้าน่ะค่อนข้างจะงามผู้ให้มึงแน่นาเนี่ยปิกนะแล้วดำกูลองลิ้นไปชื่อแต่ละปีนะ
ให้คิดว่า ท้องไห้ทั้งโกกระเสกนะพี่กายนี่ใช่สิมีเขาจังดีกว่า
ปีนี้
ปีนี้งามเบิดท้องไห้นะ
ให้เทิงกับว่า
ให้ได้บ่เคยมีเขาก็มีเขาได้ปีนี้นะ
มันบ่ถึงภาคเนาะ ใจไม่ถึงภาคเลย คือจังทำให้กันเอ้าลืมกระเจรถบ่ แต่ลืมถอดกระแจไว้แล้ว เป็นยังเดี๋ยวเนาะนะ เนาะ ใกล้ๆนี่ นี่พี่น้อง เอ้าเฮ้ยจบคลิปไปเนี่ย เป็น เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราสองคนเนี่ย
ก็โอเคเด้อพี่น้อง <coughs> เป็นวัดอยู่ได้คอยก็ได้ จังไดก็อย่าลืมให้มาให้กำลังใจในเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แน่จังไดก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจก็ยังมีกำลังใจนะพี่น้องเนาะ
ลำบากหลายติ
ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลำบากแต่ก็ต้องสู้พี่น้องสู้เพราะว่าถ้ายังมีชีวิตถ้าเฮาบ่สู้ก็บ่ได้พี่น้องชีวิตต้องเดินต่อไปนะ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้อง สบายดี